สวัสดีทุกคน เรื่องวันนี้นะคะ เป็นเรื่องตลกเบาๆนะจ๊ะโบได้มาจาก Facebook Page English Down-under นะคะ Who says men don't remember? ไหน ใครบอกว่าผู้ชายอ่ะจำไม่ได้ <laughs> ไม่เคยจำอะไรได้นะคะ A couple were Christmas shopping มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ เขาไปช้อปปิ้งกันในเทศกาลคริสต์มาสก็ซื้อข้าวของต่างๆนั่นแหละ The shopping center was packed ศูนย์การค้านะคะ แน่นเอียด pack นะคะ pack หมายถึงคนเยอะแยะมากมายนะคะ And as the wife walked through one of the mall และในขณะที่ภรรยาเนี่ย ก็เดินไปในศูนย์การค้าในร้านนั่นแหละ คือมีร้านอาจจะเป็นศูนย์การค้าใหญ่ ๆ เลยอะแล้วก็มีร้านขายเยอะแยะมากมาย ภรรยาก็เดินเข้าไปที่ร้านร้านหนึ่งในจุดนั้นนะนะ She was surprised when she looked around to find that her husband was nowhere to be seen. ก็ประหลาดใจ อ้าว มองรอบๆตัวสามีไปไหนเนี่ย She was quite upset because they had a lot to do and she became so worried that she called him on her mobile phone to ask him where he was. พอมองไม่เห็นสามี ก็หงุดหงิด โมโห นิดหน่อย <laughs> เขาไม่ได้มีบอก แต่ว่าบัวอะเอาเป็นนิดหน่อยละกันอย่าโมโหเยอะเลย แต่ quite เนี่ยคือเริ่มเริ่มเริ่มมีน้ำโหนะคะ มาเนี่ยนะการที่จะมาช่วยกันซื้อของอะ่ะหายไปไหนอีกแล้ว ก็เลยโทรนะคะ โทรศัพท์ไปถาม mobile phone เราไม่อ่านแบบ mobile phone อ่าน mobile นะคะ mobile phone mobile phone นะคะ ก็โทรไป สามีก็รับแล้วก็พูดเสียงเงียบๆ <laughs> In a quiet voice he said, "Do you remember the jeweler?" <laughs> เสียงสามีเล็กไปหน่อยนะ Do you remember the jeweler we went into about five years ago where you fell in love with that diamond necklace that we couldn't afford and I told you that I would get it for you one day? สามีบอกที่รักที่รักจำร้านเครื่องประดับได้ไหม เมื่อห้าปีอะที่เราไปด้วยกันน่ะ แล้วเธอก็อยากได้สร้อยเพชรไง แต่ตอนนั้นเราไม่มีเงินซื้อ แล้วฉันก็บอกเธอว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะซื้อให้เธอ โอ้ยภรรยาได้ยินดังนั้นก็ตื้นตัน จะร้องไห้นะจ๊ะ The wife choked up and started to cry and said, "Yes, I do remember that shop." <laughs> อันนี้เสียงเวอร์ไปนิดนึงนะทุกคน ภรรยาบอกจำได้จำได้ร้านนั้นเอง He replied สามีก็ตอบกลับมาว่า "Well, I'm in the barber next door." ร้านนั้นแหละที่รัก ตอนเนี้ยผมอยู่บาร์ข้างๆร้านนั่นแหละ <laughs> จบข่าว ขอให้ทุกคนขยันฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ ไม่ต้องแปลทุกคำ พยายามตีความแล้วจับจุดให้ได้ว่าเรื่องที่เราอ่านอ่ะ เขาสื่ออะไรแล้วเราก็พูดเป็นภาษาของเราเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปแปลความหมายทุกคำก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนขยันแล้วก็พูดกันเก่งๆ อ่านกันเก่งๆนะคะ อย่าลืมกลับมาฟังป้าโอ๊ตอ่านแล้วก็สรุปเนื้อหาให้ฟังในแนวของโอ๊ตเองนะจ๊ะ <laughs> บาย